สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะพาไปเก็บ Mirabelle ค่ะ นี่เม็ด Mirabelle ค่ะ เขาเปรี้ยวมากเลยค่ะเหมือนมะยมที่เมืองไทยเลยค่ะ เล็กจะเอาไปตำกินค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วเขาจะเป็นลูกสีเหลืองหวานค่ะ ดกมากค่ะปีนี้ นี่ลูกเขายังไม่ใหญ่เต็มตัวนะคะเนี่ย เขาใหญ่มากกว่านี้ได้อีกค่ะ คนที่เยอรมันเขาไม่ค่อยเก็บกินหรอกนะคะ สุกได้เขาก็ไม่ค่อยเก็บกินค่ะ ปล่อยให้นกหรืออะไรกินมากกว่าค่ะ เพราะว่าลูกเขาเล็กแล้วก็เม็ดเขาใหญ่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ เก็บยังไงก็เก็บไม่หมดแน่ค่ะเนี่ย ดูข้างบนค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะเก็บมาแล้วแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วค่ะ แล้วลิวนี่จะชิมให้ดูค่ะ
Sauer.
แล้วเรามาพยายามตำกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ตำมิราเบค่ะ แล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวนี่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยค่ะเนี่ย อร่อยค่ะ อร่อย สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ เรามากินตำมิราเบกันค่ะ อร่อยดี เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวด้วยค่ะ ดูเล็กใส่พริกค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยว ค่ะซึ่งเขานั่งข้างหน้ามองค่ะ <laughs> ว่าเล็กกินอะไร อร่อย เสียดายจะมีเม็ดค่ะ ถ้าไม่มีเม็ดเนี่ย คงจะกินง่ายกว่านี้อีกค่ะ อากาศร้อนอย่างเงี้ยชอบหิวกินของเปรี้ยวๆค่ะ แล้วของเย็นๆ เหมือนมะยมเลยค่ะ เปรี้ยวดี ตรงนี้นะคะ ถ้ากินแล้วไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ เพราะว่าเขาอมน้ำปลาร้ากะปิแล้วก็น้ำปลาหมดแล้วค่ะ แต่เม็ดที่ยังไม่แตกเนี่ยค่ะ เปรี้ยวๆ โอ้เผ็ด ว้าว โอ้เผ็ด ค่ะถ้างั้นแค่นี้นะคะ ถ้าใครมีแล้วก็ ทำกินได้ค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ